สวัสดีค่ะ ดีมทิติพรขันตะค่ะ จากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะ ดีมจะพาเที่ยวชมบริเวณรอบๆที่ดิน สี่ไร่ สามงาน เก้าสิบแปด ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ ห่างจากถนนสายหลักหมายเลข สามสามห้าเจ็ด นะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรค่ะที่ดินเป็นโฉนด นสสี่จ คุดแดง พร้อมโอนเลยนะคะ ราคาขายอยู่ที่ไร่ละ สามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ราคานี้ต่อรองได้อีกนะคะ ที่ดินเราตรงนี้เลยค่ะ เป็นดงอ้อยตรงนี้เลยนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ หน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ สี่สิบ เมตรค่ะ ข้างๆที่ดินนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านชอบปลูกต้นไม้ค่ะ เป็นไม้ที่ใช้ไปประดับตามสวนนะคะ บริเวณรอบๆนี้ก็ต้นไม้เยอะค่ะ ร่มรื่น การเดินทางก็สะดวกนะคะ ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ หน้ากว้างนะคะ อยู่ตรงที่ดิมยืนอยู่ตรงนี้เลยค่ะ จนถึงรถที่จอดเลยนะคะ อยู่ที่ สี่สิบ เมตรค่ะ ความลึกของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ สองร้อยสิบ เมตร ด้านหน้าที่ดินหันไปทางทิศใต้นะคะ มีรถผ่านไปมาตลอดทั้งวันเลยค่ะ ด้านหน้าถนนที่ดินตรงนี้นะคะ เป็นถนนหินคุกสาธารณะค่ะ จากถนนลาดยางนะคะ ห่างจากที่แค่ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ ตรงนี้คือผังของที่ดินเรานะคะ ก็สี่เหลี่ยมยาวๆแบบนี้เลยค่ะ หน้ากว้าง สี่สิบ ความลึกอยู่ที่ สองร้อยสิบ เมตรนะคะ ที่ดินเราด้านหน้าติดถนนหินคุกสาธารณะเลยค่ะ ถนนกว้างอยู่ที่ประมาณเกือบ แปด เมตรเลยนะคะ นี่ตรงนี้เลยค่ะ จากถนนลาดยางอีกแค่ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ ก็จะผ่านด้านหน้าของที่ดินเราค่ะ ตรงนี้เลย ด้านหน้ามีวิวภูเขาด้วยนะคะ ใกล้ตลาดร้านค้าร้านอาหารนะคะ หาของทานได้สะดวกสบายเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของที่ดินนะคะ แนวก็อยู่ตรงต้นมะพร้าวที่เรียงกันตรงนี้เลยค่ะ ด้านข้างๆของที่ดินก็มีคูดินอยู่นะคะ เป็นคูน้ำค่ะ ที่ดินเราสังเกตง่ายๆเลยก็คือดงอ้อยตรงนี้นะคะ ทั้งหมดเลย ที่เป็นที่เนินนะคะ ไม่ต้องปรับต้องถมแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นไร่อ้อยอยู่นะคะ สักประมาณปลายปีนี้อ้อยก็จะตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ ดินในที่ดินนะคะ เป็นดินดำร่วนแบบนี้เลยค่ะ ดินแบบนี้นะคะ ปลูกต้นไม้หรือว่าจะขุดโคกหนองนา ทำการเกษตรทำสวนเหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นดินดำร่วนแบบนี้เลยค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันตามเบอร์โทรด้านบนที่ดีมให้ไว้เลยค่ะ วันนี้ดีมก็จะพาเที่ยวชมบรรยากาศคร่าวๆนะคะ ของที่ดิน สี่ไร่สามงาน เก้าสิบแปด ตารางวาค่ะ พอไร่พอเป็นต้นอ้อยเริ่มสูงขึ้นแล้วนะคะ ดีมก็จะพาเดินไม่ได้ทั่วถึงของที่ดินแปลงนี้ค่ะ แต่ดีมก็จะพาเที่ยวชมบริเวณรอบๆของที่ดินแปลงนี้นะคะ จากกรุงเทพค่ะ เริ่มต้นที่สายใต้ใหม่มายังที่ดินอยู่ที่ เก้าสิบห้า กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวดีมพาเดินชมบรรยากาศที่แปลงข้างๆของที่ดินเรานะคะ ละแวกแถวนี้ค่ะ ก็จะมีโรงเรียน มีวัดนะคะ แล้วก็มีแหล่งชุมชน ชาวบ้านก็จะกระจายกระจายกันอยู่ล้อมรอบบริเวณแถวแถวนี้เลยค่ะ ที่ดินเราก็เป็นที่เนินนะคะ ถ้าตัดอ้อยออกที่เราก็จะลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ เป็นที่เนินราบนะคะ ไม่ต้องปรับต้องถมแล้วค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าต่อจากบ้านด้านข้างๆที่เป็นเอ่อสุปลูกต้นไม้ได้เลยนะคะ ห่างจากถนนสายหลักหมายเลข สามสามห้าเจ็ด เพียง สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ มีวิวภูเขาด้วย ด้านหน้าที่ดินก็ติดถนนหินคลุกสาธารณะนะคะ ถนนกว้างอยู่ที่ประมาณ แปด เมตรค่ะ ที่ดินโฉนดนสสี่จ คุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ หน้าที่ดินกว้างอยู่ สี่สิบ ความลึกของที่ดินอยู่ที่ สองร้อยสิบ เมตรนะคะ น้ำประปาไฟฟ้าก็ต่อจากบ้านข้างๆได้เลยค่ะ เดี๋ยวถ้าตัดอ้อยออกนะคะ ก็จะเห็นที่ดินแปลงนี้ชัดเจนกว่านี้อีกค่ะ ว่าที่ดินเราสูงกว่าถนนนิดหนึ่งนะคะ หรือว่าเสมอถนนเลยค่ะ ดินก็ดินดีนะคะ ด้านหน้าหลักเขตด้านหน้าที่ดินก็ครบทุกจุดเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้ จะติดโค้งตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ กับที่ดิน ถ้าท่านใดกำลังมองหาที่ดินลักษณะประมาณนี้อยู่นะคะ ลองนัดชมได้ทุกวันเลย ด้านข้างของที่ดินเราก็ต้นไม้ขนาบสองข้างเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดีมพาเที่ยวชมเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ